บางทีมันเป็นภาษาเยอรมัน บางทีมันเป็นภาษาอังกฤษ บางทีก็เป็นภาษาเวียดนาม เราต้องจำให้ได้ เขาบอกว่าอะไรเธอไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเลยเหรอ บ้านเธอประเทศเธออะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาเหยียดเราอะทั้งๆที่เขาก็เป็นคนเอเชียเหมือนกัน เป็นต่างด้าวที่มาอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กุ้งจะเอามาอัปเดต ให้ได้ชมกันเป็นประจำด้วยนะคะ
เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ มาต่อคลิปต่อไปเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้แดดดีเนาะ พรุ่งนี้ก็ไม่มีแดดแล้วก็เลย นึกอยากจะทำคลิปต่ออยู่ก็เลยทำต่อเลย อย่าจิ้มปากแม่ลูก ให้แม่พูดก่อน อะไรเดี๋ยวมา เอาอะ อะไรอะลูกฮะค่ะ หลังจากที่กุ้งแต่งงานใหม่กับสามีคนที่สองเนาะ ขออนุญาตเรียกว่าแฟนนะคะ ติดคำว่าแฟนแล้ว ง่วงเหรอลูก เดี๋ยว ติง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 นางชอบหลังจากแต่งงานแฟนเขาก็ช่วยกุ้งหางานทำนะคะ คือที่เยอรมันเนี่ยจะไม่เหมือนกับประเทศไทยนะที่ว่าเราเดินถือเอกสารแล้วก็เดินดุ่มๆเข้าไปบริษัทเลย คือที่เนี่ยเราต้องสมัครทางออนไลน์นะคะ ก็คือเราต้อง search ใน Google หรือ search ในเว็บไซต์เกี่ยวกับสมัครงานนะคะ ว่าอ๋อเดี๋ยวลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเปลี่ยนมุมนั่งก่อน นางคงอยากจะเห็นข้างหน้ามากกว่าคงเบื่อหน้าแม่ละ เบื่อหน้าแม่แล้วใช่ไหมลูกหึหมาน้อยเบื่อหน้าแม่แล้วหนูก็จะคุยด้วยเหรอลูก จะคุยด้วยเหรอฮะ ค่ะ แฟนเขาก็ช่วยกุ้งหางานทำเนาะ คือที่เนี่ยจะไม่เหมือนกับประเทศไทยเรานะที่ว่า เราจะถือเอกสารแล้วก็เดินดุ่มๆเข้าบริษัทเลย คือที่เนี่ยเราจะต้อง <laughs> สมัครงานทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ คือเราก็ search ดูใน Google หรือว่า เว็บไซต์เกี่ยวกับหางานนะคะว่ามีบริษัทไหนหรือที่ไหนเมืองไหนต้องการพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรอะลูก คือบริษัทนั้นๆเขาก็จะเขียนไว้นะว่าเขาต้องการหาพนักงานมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะมาเป็นพนักงานของเขานะคะ อีกอย่างเราต้องรู้ก่อนด้วยว่าเราอยากจะทำงานอะไรตำแหน่งอะไร แล้วเราก็ search หาพอเรา search หาไปแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตำแหน่งเนี้ยเราต้องใช้อะไรบ้าง บางบริษัทเขาก็ ต้องการคนที่เขามีประสบการณ์นะคะ บางบริษัทเขาก็ต้องการคนที่ เก่งภาษาเยอรมันเท่านั้น อะไรลูก บางบริษัทเขาก็ต้องการคนที่มีใบขับขี่เท่านั้นนะคะ ฟันนางจะขึ้นนางคัน เหงือกมากเลยนะคะ อะไร ตายละ อืมอืมอืม อ่ะแม่พาเดินกัน อ่ะเดินตรงนี้นี่นี่ ค่ะหลังจากที่เราหา บริษัทที่เขา ต้องการที่ ต้องการพนักงานที่มีคุณสมบัติตรงกับเราแล้ว สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ เราต้องส่ง เหมือนเป็นประวัติของเราอะค่ะ เกี่ยวกับพวกวุฒิเกี่ยวกับพวก ทะเบียนบ้านเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งไปให้กับเขา เหมือน เราต้องบอกเขาไปด้วยว่าเราเคยทำงานอะไรบ้างถึงปีไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เขาก็ ถ้าเขาสนใจเนี่ยเขาก็จะตอบกลับมานะคะ แต่ถ้าเขาไม่สนใจเราเขาก็ไม่ตอบกลับมาเนาะ แล้วก็ตำแหน่งที่กุ้ง ส่ง ใบสมัครไปเนี่ยคือกุ้งหางานทำความสะอาดแต่พนักงานทำความสะอาดเนี่ย เขาบอกว่าเขาต้องการ คนที่มีใบขับขี่เท่านั้นเพราะว่าเมืองที่กุ้งอยู่เป็นเมืองเล็กๆเนาะ คือเขาจะให้เราไปทำความสะอาดตรงโน้นตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยคิดว่านะ แล้วก็ ตำแหน่งที่กุ้ง สมัครเนี่ยก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งจัดเรียงสินค้า ตำแหน่งจัดเรียงสินค้าแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วเขาจะรับแต่พวกที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าหางานพาร์ทไทม์ไงคะ แล้วเราเป็นต่างด้าวด้วยเขาก็คงไม่อยากจะรับแหละ ก็หางานยากนิดนึงค่ะ ก็สรุปแล้วก็ไม่ได้แต่ถ้าเราไปสมัครตามร้านอาหารไทยอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นแต่เราไม่ชอบไงเราไม่ชอบ เสิร์ฟอาหารอะไรเงี้ย หนึ่งคือภาษาเราไม่ได้ด้วยถ้าเสิร์ฟอาหารเนี่ยมันก็ต้องได้ภาษาเยอรมันด้วยนะ แล้วอีกอย่างงานมันหนักก็คือพวกจานพวกชามอะไรเงี้ย คือเรายกไม่ไหวไงค่ะมันก็เลยไม่ไปเนาะ แล้วก็พนักงานนวดตามร้านนวดไทยเนี่ย จริงๆมันก็น่าสมัครนะเห็นเขาบอกว่าเงินดีด้วยพนักงานเสิร์ฟกับ นวดเนี่ย ถือว่าเงินดีเพราะว่าได้ทิปได้อะไรด้วยแต่ว่าด้วยความที่กุ้งไม่ชอบ คอนแทคกับคนอะไม่ชอบตรงนี้ก็เลย เลือกที่จะไม่ไปดีกว่า นั่นแหละค่ะ ก็คือ รอแล้วรอเล่าก็ไม่มีใครบริษัทไหนตอบรับกลับมาเลย แต่ว่าก็โชคดีอย่างว่ากุ้งรู้จักกับคนคนหนึ่งนะแล้วเขาก็ คือเป็นเพื่อนนี่แหละแต่ไม่สนิทเท่าไหร่เขาก็บอกว่ามีบริษัทหนึ่งเพื่อนของเขาอะหาคนไทยไปทำงานอยู่อะไรเงี้ย เหมือนเรามีหน้าที่ เหมือนคอยรับโทรศัพท์แล้วคุยกับคนไทย แล้วก็ถามเขานะว่าภาษาเราอะมันไม่ค่อยเก่งมันจะได้หรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ก็ได้อยู่ก็ลองดูเจ้านายก็ใจดีพูดภาษาไทยได้อะไรเงี้ยมีอะไรก็ถามเขาได้ ถามคำศัพท์ที่เป็นภาษาเยอรมันอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจไปทำที่นั่นเนาะ คือบริษัทนั้นอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับ อาเซียลาเกอร์ค่ะมันเป็นเกี่ยวกับ อาหารเขาขายอาหาร เป็นบริษัทขายอาหารเอเชีย แล้วเขาก็ เหมือนกับแบบว่าขายยกลังอะค่ะเหมือนส่งให้กับร้านอาหารไทยหรือ จะเป็นร้านอาหารเอเชียทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย พวกร้าน ซูเปอร์มาร์ทเอเชีย เจสสิก้า ร้านซูเปอร์มาร์ทเอเชียอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ คือ ถ้าหรือว่าถ้าใคร จะรับ จะซื้อเป็นกล่องๆแล้วก็เอาไปไว้ทำอาหารไทยขายก็ได้นะ เขาก็ขายเหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่เจ้าของร้านคือใครมาซื้อยกลังเขาขายหมดค่ะ นั่นแหละค่ะคือกุ้งมีหน้าที่ที่รับออเดอร์ ใช่ไหมคะรับโทรศัพท์รับออเดอร์แต่ว่าเวลาคีย์ลงคอมก็เป็นภาษาเยอรมันอยู่ดีมันก็ต้องได้ภาษาเยอรมันอยู่ดีแล้ว เวลาเราเช็คของก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้าใช่ไหม เพราะว่าที่บริษัทเนี่ยเราส่งถึงที่ คือจะมีคนขับรถไปส่งอีกทีนึงแต่เราจะอยู่ที่ออฟฟิศ เป็นเขาเรียก Lager อะ กึ่งออฟฟิศกึ่ง Lager แหละเนาะ <laughs> นางโวยวายมากเลยค่ะวันนี้ นางไม่เงียบเลย เวลาแม่คุยโทรศัพท์กับยายหรือกับใครก็ตามนางก็จะอย่างเงี้ยตลอดเลย เหมือนไม่รู้ว่าทำรำคาญแม่หรือเปล่าหรือยังไง ยาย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  <laughs> แต่บริษัทก็เขาก็ตั้งเงื่อนไขว่า คือคน ลูกค้าสั่งก็ต้อง200ยูโรขึ้นไปถึงจะไปส่งนะคะไปส่งถึงที่เลยถึงบ้านเลย บริษัทที่กุ้งทำก็เป็นบริษัทของเวียดนามใช่ไหมแล้วก็คนที่มาสอนงานกุ้งเขาก็เป็นคนเวียดนามเขาก็พูดภาษาไทยไม่ได้ มันก็จะยาก อย่างหนึ่งอีกอย่างแล้วเวลาเราเช็คของ ตามกล่องตามอะไรอย่างเงี้ย ตามกล่องสินค้ามันจะต้องเป็นบางทีมันเป็นภาษาเยอรมันบางทีมันเป็นภาษาอังกฤษบางทีก็เป็นภาษา เวียดนามเราต้องจำให้ได้เขาบอกว่าอะไรเธอไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเลยเหรอบ้านเธอประเทศเธออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาเหยียดเราอะทั้งๆที่เขาก็เป็นคนเอเชียเหมือนกันเป็นต่างด้าวที่มาอยู่ที่นี่เหมือนกันแต่เขาโชคดีหน่อยว่าเขามาอยู่ตั้งแต่6 ขวบไหมคะเขามาโตที่นี่แล้วเขาก็อายุ แก่กว่าเราน่าจะประมาณ 7-8 ปีอะ เป็นผู้ชายด้วยนะแต่ปากหมามาก นั่นแหละ เขาก็สอนภาษาเรา เราก็จำยากเนาะมันยากอะมันยากจริงๆแล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเธอเป็นเมียฉันนะฉันจะตบเช้าตบเย็นแล้วเขาก็ทำมืออย่างนี้ด้วยนะแต่ไม่มาทางหน้าเราแต่ด้านข้างไงตบเช้าตบเย็นเลย จะได้เข้าสมองสักทีเขาพูดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตอนนั้นเราเริ่มทำได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้ว แต่ว่าบางอย่างเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็จำยังไม่ได้อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ภาษาบ้านเราอะเนาะมันยากอะแต่เขาไม่เข้าใจอะ แล้วเขาก็ว่าเรา คน เหมือนกับแบบเด็กอายุ5 ขวบ เขายังเก่งกว่าเธอเลยนะเขายังทำได้ดีกว่าเธออะไรเงี้ย มันทำให้เราโกรธเขามากๆคือวันนั้นเราปี๊ดแตกเลยนะเราบอกว่า ถ้าเธอไม่หยุดพูดนะฉันจะกลับ บ้านวันนี้แหละฉันจะกลับบ้านตอนนี้แหละ ฉันไม่ทำแล้วงงงานเนี่ย เราพูดอย่างนี้เลยนะแล้วเขาก็เลยบอกว่ากลับไปเลยสิกลับไปเลย อะไรอย่างเงี้ย เราก็โมโหเนาะเราก็เลยจับไอ้ปากกากับกระดาษ ที่ว่ารับออเดอร์ลูกค้าโยนต่อหน้าเขาเลยโยนลงพื้นเงี้ยแล้วเราก็เดินหนีเลยแล้วเข้าไปนั่ง ในออฟฟิศเพื่อสงบสติอารมณ์เนาะ แล้วทีนี้ สักพักเราถึงออกมาแล้วเขาก็เหมือนกับแบบขอโทษเราอะนะเขาก็บอกว่า เขาเครียดเรื่องงาน ขอโทษทีใช่ๆเขาเครียดเรื่องงานด้วยไหนจะเครียดเรื่อง ภรรยาเขามีลูกกับภรรยาเก่าที่เป็นคนเวียดนามเหมือนกันแล้วเหมือนภรรยาเขาไม่ต้องการที่จะแบ่งลูกให้เขา ได้เจอลูกให้เขาได้เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนจะต่อสู้กันจะหย่ากันอะไรเงี้ย แล้วเหมือนเขาเครียดตรงนี้ด้วย เขารักลูกมากแล้ว ภรรยาเก่าจะไม่ให้ เจอหน้าลูกอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนคิดมากเครียดอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แต่ว่าเขาเครียดเรื่องส่วนตัวแล้วมาลงกับเรามันใช่ไหมล่ะแล้วอีกอย่างเราก็เป็นเด็กใหม่ด้วยเขาก็คงเห็นว่าเราภาษาแย่แล้วก็ ภาษาเราไม่เก่งด้วยแล้วหัวเราอ่อนด้วย คือมันหลายๆอย่างอ่ะเขาเห็นเราไม่ทันคนด้วยมั้งเพราะว่าเวลาเขาว่าอะไรมาแล้วเราจะเป็นคนค่อนข้างที่จะเงียบ อยู่ที่ทำงานเนี่ยเราจะไม่ค่อยพูด เราจะพูดน้อยมาก แล้ว เขาก็เลยข่มเราหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ ก็หลังจากที่ วันนั้นมาใช่ไหมคือเราทนไม่ไหวไงเราก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้แฟนฟังว่ามันเกิดขึ้นอีกแล้วนะ เขาพูดแบบนี้กับเราเราทนไม่ไหวแล้วอะเราไม่โอเคเขาแล้วแฟนก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวฉันจะโทรไปคุยกับไอ้คนเนี้ยให้ เพราะว่าเราไม่ชอบฟ้องเจ้านายเราไม่ใช่คนขี้ฟ้อง เราไม่อยากให้ใครมามองว่าเราเป็นคนขี้ฟ้องอะไรอย่างเงี้ยด้วยเราไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้านายให้เขาปวดหัว เราเลือกที่จะเคลียร์กันเองมากกว่ากับพนักงานถ้าใครมีปัญหากับเราเราก็ เลือกที่จะเคลียร์ ลูกเริ่มง่วงแล้วงอแงแล้ว นั่นแหละค่ะ แฟนก็เลยโทรไปคุยให้ เขาก็โทรไป เหมือน ไปคุยกับเขาดีๆนั่นแหละว่า คือแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันนะเขาก็บอกประมาณว่าเขาพูดกับผู้ชายคนนี้ดีๆนะประมาณว่า ยังไงก็ขอให้พูดดีๆกับภรรยาเขาเพราะภรรยาเขาก็ไม่ได้เก่งภาษาอะไรประมาณเนี้ยคือ เราก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรประมาณเนี้ยนะ หลังจากวันนั้น ไอ้เพื่อนร่วมงานคนเนี้ยเขาก็เหมือนดีกับเรามากขึ้นนะ เขาไม่อ้าวอย่ากัดมือแม่ <laughs> นางโมโห เอามือไปปิดหนา เอามือไปปิดปากนางไม่ให้นางโวยวายไงเพราะว่านางเหมือนเจ็บเหงือก นางฟันกำลังขึ้นกำลังโผล่มานิดนึงแล้ว นั่นแหละค่ะหลังจากวันนั้นหลังจากที่แฟนช่วยโทรไปคุยให้นะ ผู้ชายคนนั้นก็เพื่อนร่วมงานคนนั้นก็เหมือนแบบดีขึ้นคุยกับเราดีขึ้น ขอไม่เรียกว่าเกรงใจนะเพราะว่าดูเหมือนเขาไม่ได้เกรงใจเราแต่ดูเหมือนเขาเหมือนแบบ ไม่กล้าที่จะว่าอะไรเรารุนแรงแล้วอะเพราะว่า เขาคิดว่าเราแบบ ไม่กล้าที่จะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครหรือด้วยภาษาที่เราไม่เก่งเราไม่กล้าที่จะไปเล่าให้ใครฟังหรือไม่สามารถที่จะเล่าให้ใครฟังหรือเปล่า เราคิดว่านะแต่ว่าเขาคิดผิดเราก็เอาไปเล่าให้แฟนฟังแล้วแฟนก็โทรมาคุยกับเขาโดยตรงเลย นั่นเลยค่ะ แล้ว พออีกประมาณ ไม่กี่วันก็มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นคน เวียดนามเขากลับมาทำงานด้วยความที่ ลูกเขาเริ่มโตแล้วอะไรเงี้ยเขาเลยกลับมาทำงานเป็นผู้หญิงเนาะ ก็ เหมือนแบบ รู้จักกันประมาณเดือนกว่ามั้งเขามาทำงานได้ประมาณเดือนกว่า ค่ะก็มีวันหนึ่งนางทักเราว่าเธอท้องหรือเปล่าทำไมดูอาการเธอเหมือนคนท้องเลยเราก็มานั่งคิดว่า เราฉี่บ่อยเราง่วงนอนบ่อย นางง่วงแล้วค่ะ นางง่วงแล้ว เดี๋ยว มาต่อคลิปหน้านะคะขออนุญาตต่อคลิปหน้าดีกว่าเพราะว่าลูกง่วงมากแล้ว นางไม่ไหวแล้ว <laughs> แล้วก็บวกอากาศหนาวด้วยอากาศเย็นมันไม่เชิงว่าหนาวหรอกมันอากาศเย็นอะค่ะ เดี๋ยวจะพานาง เข้านอนแล้ว <laughs> นะคะ เดี๋ยวมาเล่าต่อคลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย